สิ่งเล็กๆที่เป็นตัวประกอบของเตาแก๊สนั่นก็คือกิ๊บรัดสายสำคัญอย่างไรนะหรือไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆเอ๋ยเตาแก๊สในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สแม่ค้าหรือว่าเตาแก๊สในครัวเรือนในแบบหัวเตาต่างๆล้วนแล้วแต่ต้องใช้กิ๊บรัดสายทั้งสิ้นนะคะเตา1ตัวใช้กิ๊บรัดสาย2ตัวค่ะนั่นก็คือรัดหัวรัดท้ายอย่างฝั่งละตัวค่ะเพื่อนๆเอ๋ยมีความสำคัญคือจะไม่ทำให้แก๊สรั่วหรือว่าแก๊สซึมออกมาได้นะคะเราจะจำลองเหตุการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าเราลืมกิ๊บรัดสายเนี่ยอันตรายเกิดขึ้นอย่างไรอันนี้คือเตาฟู่เตาแม่ค้าค่ะเห็นไหมคะว่าท่อไปสายเราลืมกิ๊บรัดสายใส่เข้าไปนะมาเดี๋ยวเราจะเปิดถังแก๊สให้เพื่อนๆดูกันเลยเปิดถังแก๊สแล้วนะ เปิดแล้วไม่มีเอฟเฟกต์นะคะไม่มีเอฟเฟกต์ เห็นกันหรือเปล่าว่าแก๊สเนี่ยจะดันออกนะคะดันสายออกนะคะเพื่อนๆและเกิดสายแก๊สรั่วได้และสายแก๊สหลุดได้นะคะเพื่อนๆอันตรายค่ะก่อนการใช้งานเราควรเช็คนะคะเพื่อความปลอดภัยและถ้าเกิดจุดไฟละมันจะอันตรายแค่ไหนเพื่อนๆลองคิดดูอันนี้เลย อุ้ยหลุดแล้วนี่เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆอันตรายจริงๆค่ะ ควรเช็คให้ดีนะคะก่อนการใช้งานถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีสาระฝากกดแชร์ด้วยจ้า